แจกวิดีโอเปิดตัวเท่ๆแบบนี้นะครับ โดยจะเป็นไฟล์ preset ใช้ใน Adobe Premiere Pro ก็หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะได้ไฟล์บีบอัดแบบนี้มา เราก็แตกไฟล์ออกนะครับ ข้างในก็จะเป็นไฟล์นี้นะ ก็เข้ามาที่โปรแกรม Premiere Pro ของเราได้เลยนะ การติดตั้งนะครับง่ายๆ กดแค่ Graphic and Title ตรงนี้ แล้วก็ Install Motion Graphic Template แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราเพิ่งโหลดมานะครับ เนี่ยเลือกเสร็จก็กดเปิดได้เลย จะเข้ามาอยู่ใน Graphic Template อันนี้นะ ถ้าของใครไม่ขึ้นแบบนี้นะ ให้เรามาเปิดที่เมนู Windows แล้วก็เลือกไปที่ Graphic Template ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะ เราก็พิมพ์ค้นหาก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า Magic แบบนี้นะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวลบอันนี้ออกก่อนในไทม์ไลน์ ก็ลากเข้ามาใส่ในไทม์ไลน์ของเราได้เลย ขึ้นแบบนี้เรากดทางขวาได้เลยนะ แล้วเราก็มาคลิกที่ตัวมันตรงนี้นะ แล้วเราก็มาที่เมนูนี้ มันก็จะมีให้แก้ไข จะสามารถเปลี่ยนสีได้ แล้วก็ใส่โลโก้ใหม่ได้ การใส่โลโก้ใหม่มาที่ Your Logo ตรงนี้นะ แล้วกดขยายขึ้นมา แล้วก็มาที่ตรงนี้ แล้วให้กดอันแรกได้เลยนะ แล้วเราก็ไปเลือกโลโก้ของเรา ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนโลโก้ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ให้พร้อมเลยสำหรับคนที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมต่อไป ครั้งหน้าจะเป็นวิดีโอแบบไหนก็รอติดตามได้เลยนะครับ จะมีแบบนี้มาแจกเรื่อยๆแน่นอน